วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำอาหารแห้งที่เป็นอาหารสำเร็จรูป โดยวันนี้นะคะเราจะใช้อาหารสำเร็จรูปทั้งวัน อันนี้นะคะที่กำลังเห็นเป็นผงๆตัวนี้นะคะ คือ Tropical Fruit Patee ตัวนี้เราใช้แทน soft food นะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลานึ่งถั่ว หรือวันนี้จะไม่ได้ให้ผลไม้นะคะ เราใช้ตัวนี้โรยลงไปบน P15 ก็คือเนี่ยเป็นอาหารสำเร็จรูปที่ใช้งานได้ง่าย ๆ เลย ไม่ต้องเตรียมอะไรมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายๆ เราก็จะเสริมด้วย Prestige Premium อีกทีนึง แต่ Prestige Premium เนี่ยเขาแยกสายพันธุ์ไว้ให้เยอะเลย เราก็ใช้งานตามสายพันธุ์นั้นๆ ได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มีเวลาหรือวันไหนที่จำเป็นต้องให้คนอื่นให้อาหารนกแทนเนี่ยตัวนี้สะดวกมากๆเลยนะคะ ก็คือใช้คู่กัน 2 ตัวแบบเรานี่เลย มันหอมถั่วนะทุกคนมันยั่วยวนให้นกกินดีมาก นกชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็จากที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้นะทั้งหมดนะคะ เราเริ่มให้หัดกินอาหารเม็ดตั้งแต่ลูกนกหัดกิน ยันนกโตที่เข้าคู่พร้อมผสมพันธุ์ นกที่หัดกินอาหารเม็ดแต่เด็กเนี่ยโตขึ้นเขาก็จะกินอาหารเม็ดง่าย แล้วลองสังเกตดูสิคะ ถ้าใครใช้ NutriBird เป็นประจำเนี่ยนกก็จะอึสวยขนสวยสุขภาพดี สนใจสินค้าสั่งได้เลยนะคะ